ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทางชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวจระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตอดจทีสถานีบ้านโป่งในชาตชฉลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169 จากกรุงเทพอภิวัตรสุดปลายทางสถานีเยาลาขอความกรุณาผูาา้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยักส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหว,วังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคง,งมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ นะครับเสริมรถนอนแนมเป็หนึ่งคันนะครับผมไม่ได้เสริมนะครับแล้วก็สุดท้ายจะพังนะแต่ก็พ่วงไปด้วยทั้งย่างนั้นนะฮะหรืว่าเสริมนะครับที่ไหนได้ั็สุดท้ายรถพังนะครับก็วันนี้เข้าสนานที่มันป่งชา้าประมาณ20นาทีนะครับน่าจะเป็นสายที่ต้องนอแนมมีปัญหาเนี่ครับแล้วเอารถใหม่มาเปลี่ยนให้ แม่แน่ใจว่ายังไงนะครับว่องไปด้วยกันทั้งอย่างนั้นเลย